ที่ตรงกลางไว้นะครับเดี๋ยวบังคนข้างหลังนะฮะมาถ่ายรูปรวมกันสักนิดนึงครับผมนะ มา
อันนี้อร่อยกว่า
โอเคโอเค เดี๋ยวเซ็นไว้ก่อน
ไส้เยอะอันนั้นไส้เยอะ
มา
อันนั้นเยอะเกิน
นะครับ
อันนี้อร่อยแล้ว
ระวังการบดบังกันด้วยนะครับ
ฮะ เขาไม่มีพิธีกรเขา
พร้อมไหมจ๊ะ แป๊บนึงนะโอเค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 ให้เวลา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 
เราไปข้างหลังได้ไหมอ่ะ
โอเคไหมจ๊ะ
ให้ร้านจับ
หนึ่งสองสาม โอเคประมาณนี้แต่ขอดังกว่านี้ทีนะเอามาครับพร้อมหนึ่งสองสาม อีกสักทีจะเป็นไรไปหนึ่งสองสาม
มาแล้วภูเก็ตเหลือของแม่ดาคนเดียวเนี่ย
อีกทีไหมล่ะแม่ หนึ่งสองสาม โบกมือยาวๆโบกมือยาวๆแล้วเฮยาวๆโบกมือยาวๆเฮเฮ ข้างหลังด้วยข้างหลัง นี่ เนี่ยกินน้ำโยสุไปดีดดีกว่า
กินน้ำวุ้นสุด ดื่มน้ำดื่มเมื่อกี้เนี่ยหายง่วงเลย
ไม่เป็นลมแล้ว ข้างๆด้วยนี่ปรับเป็นเลนส์วายแล้วไม่เรียบร้อยเห็นชัดทุกอนูทุกรูขุมขน
ปรับแล้วจ้าเห็นชัดหมดทุกมุมมองนะจ๊ะ
ให้ลุกไม่ไหว หน้าแม่เนี่ย
หน้าแม่ โอ้
หนึ่งสองสาม
ยมาช่วยแม่เอาแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก
มีแผนมีแผน
มีแผนมีแผน
แม่ลุกไม่ไหวโอ้โหแต่ละคน
จับรางวัลเหรอ
อย่าเพิ่งกลับนะแม่หนูยังไม่กลับแม่อยู่ที่นั่นก่อน สักแป๊บ